ตั้งมาโพทองหลวงคำประทานเอ้ย เจ้าเอ๋ย โอ้ยน้อมีนางรำ
ขอเชิญป้าด้วยเนาะ นะครับ
อาเรียนเชิญป้าแตนด้วยนะครับ ร่วมรำกับนางรำยูทูบเบอร์เรา ครับ
ขอเชิญครับอ่าเดี๋ยวป้าแตนตาม
ป้าแตนรำคุณแม่ผมก็จะรำด้วย คุณแม่รำกับป้าแตนด้วยครับ
สิบนิ้ววันทาลูกขอขมาต่อหน้าองค์ปู่พ่อปาริจิตอุ้มชูให้เฟื่องฟูสมปรารถนา พรใดว่าเลิศที่ประเสริฐอยู่ในโลกา ท่านช่วยบันดาลเถิดนาวันนี้ลูกมา กราบไหว้ ขอพร โอ้ยน้อ ละทานฟังเลย โอ้ยน้อมือสิบนิ้วลูกยืนน้อมย่อขึ้นใส่ดอกเกษาขอบูชาพระบาทคุณองค์ปู่ปาริจิตตาขอวอนวานหลอกวอนเอิญเทวดาให้มานำแต่งใบสีขึ้นตั้ง มาโพทองหลวงคำประทานเอ้ย เจ้าเอ๋ย โอ้ยน้อมีนางรำดอกนางฟ้อนย้อนเข้าใส่ออกลีลา คือภาษาผู้ไทยเฮา รัตนาผู้ลำร้อง โอ้ยน้อฉลองบุญให้คุณคำถวายลำให้อยู่ยิ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ซอยอยู่ สู้เอาไว้ นั้นวันสูงทานเอ้ย เจ้าเอ๋ย ขอให้โชคดีร่ำรวยสุขีมั่งมีเงินทอง สิ่งใดนึกให้สมปองอย่ามีมัวมองทางกายและใจ ให้ญาติธรรม มันสร้างความดีเอาไว้ ผลบุญช่วยหนุนนำให้ในวันสุดท้ายถึงแดนสวรรค์ โอ้ยน้อ ละทานผู้ฟังเอ้ย โอ้ยน้อรัตนาคีรีน้อย ลูกหลานผู้สิลำลง ขอให้หงหงใส โลกและภัยอย่ามาต้อง มองไปใส่ให้ตาแจ้งเดี๋ยวเห็นแสงประทับผ่าน องค์พระโคดมเจ้า จอมเงา พุทธองค์ เอ๋ยเจ้าเอ๋ย โอ้ยน้อไผผู้ทำบุญไว้ ลูกหลานผู้สิรวยเฮงรวยทั้งทรัพย์ดอกภายใน พร้อมทรัพย์สินอยู่ภายนอก คุณธรรมให้มีไว้ ยามตายไปให้โลกตา เทวดาก็ได้ยอง ขอทองนั้นสรรเสริญเจ้าเอ๋ย เจ้าเอ๋ย เจ้าเอ๋ย เฮ้ยยะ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  เฮ้ยยะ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  เฮ้ยยะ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 
อ่าสวัสดีครับ
ครับ
อ่าก่อนที่เรา
ครับ
จะแจกรางวัลแล้วก็ปลากระป๋องนะครับทีมนางรำจากจำปาดงเนาะคุณพ่อเนาะจะรับปิดท้ายหนึ่งหนึ่งเพลง คือเจ้าดอกจำปา อ๋อคุณแม่เดี๋ยวเชิญคุณแม่มอบรางวัลก่อนนะครับ
อนุวัฒน์นี่ไม่ไหวเลย
ครับ
ความจริงนะมันจะไม่ต้องให้ซองอีกใบหนึ่งอะ มาเรียกป้าแต๋นเข้าไปเลยต้องขอซองอีกใบหนึ่ง นะอนุวัฒน์นี่ไม่ไหวจริงๆ
นะครับเดี๋ยวถ่ายรูปเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายรูปก่อน
อ่าคณะ
นะครับคุณยาย
ยูทูบเบอร์เราตั้งแถวเลยครับ
นะครับตั้งแถวถ่ายรูปนะครับรับรางวัลนะครับจากลำนะครับป้าแตนรำทีเดียวก็ได้เท่าเขานะครับ
ครับ อ่าหลังจาก
นะครับรับซองแล้ว
ถ่ายรูปเสร็จ หลังจากถ่ายรูปเสร็จนะครับให้นางรำจะประโดงเตรียมตัวเลยนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวประกาศให้เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
อ๋อ โอเคครับโอเคพ่อ
เดี๋ยวมีเซอร์ไพรส์
โอเคครับคุณพ่อมีสะใภ้
มีมีเซอร์ไพรส์
เอามีสะใภ้
ครับ โอเคขอบคุณมากนะครับ ขอเรียนเชิญผู้ใหญ่ สามหมู่
น้องชายเคยน้องชายนั่นเดินออกมาเดินออกมาให้หมดสามคนน้องชาย สามคนน้องชาย
ขอเสียงปรบมือให้นางรำจาก
ปรบมือหน่อยนะครับ ธรรมดาลำสวยกว่านี้นะวันนี้คนเยอะตื่นเต้นครับ ขอเชิญป้าด้วยเนาะ นะครับ
อาเรียนเชิญป้าแตนด้วยนะครับ ร่วมรำกับนางรำยูทูบเบอร์เรา ครับ
ขอเชิญครับเดี๋ยวป้าแตนรำ
ป้าแตนรำคุณแม่ผมก็จะรำด้วย คุณแม่รำกับป้าแตนด้วยครับ
สิบนิ้ววันทาลูกขอขมาต่อหน้าองค์ปู่พ่อปาริจิตอุ้มชู